อุ๊ยนางเอกชื่อดังรับดอกไม้ในงานแต่ง เจอแซวเป็นคิวต่อไปไหม ปุ๊กลุกฝนทิพย์รับดอกไม้ในงานแต่งหลังไปร่วมแสดงความยินดีของเพื่อนในงานหนึ่ง เจอแฟนคลับแห่แซวยกใหญ่จะเป็นคิวต่อไปไหม เป็นอีกนางเอกสาวที่ถูกแฟนๆจับตามองความรักหนักมากสำหรับนางเอกสาวคนเก่งปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล กับพระเอกหนุ่มสุดหล่อจากช่องดังไมค์ภัทรเดชสงวนความดี ซึ่งคู่นี้อยู่ด้วยกันในทุกๆจังหวะของชีวิตกันและกัน ต่างคนต่างคอยเป็นกำลังใจให้กันมาเสมอ ไม่ว่าจะยามทุกข์หรือยามสุขก็ตาม ส่วนสถานะที่จะเรียกนั้น สาวปุ๊กลุกบอกว่าขอให้ฝ่ายชายเป็นคนพูดก่อน ล่าสุด 14 พฤศจิกายน สาวปุ๊กลุกได้โพสต์โมเมนต์ดีๆ ที่เธอได้ไปงานแต่ง ร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อน ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @pukluk_fontip อีกทั้งยังมีนาทีสำคัญที่เจ้าสาวได้โยนช่อดอกไม้ และแน่นอนว่าสาวปุ๊กลุกก็เป็นผู้คว้าช่อดอกไม้ในครั้งนี้ไปได้ ท่ามกลางเสียงกรี๊ด เสียงปรบมือของเพื่อนๆ และแขกที่มาร่วมงาน งานนี้เจอเหล่าแฟนคลับแห่มาแซวกันยกใหญ่ว่าสาวปุ๊กลุกจะเป็นคิวต่อไปหรือไม่ เพราะได้รับช่อดอกไม้ในงานแต่งแล้ว คิวต่อไปน้องปุ๊กลุกได้รับดอกไม้นี่คะ พี่สวยมากอยากเห็นพี่เป็นเจ้าสาวคนต่อไปค่ะ เจ้าสาวคนต่อไปใช่ไหมคะ ได้รับช่อดอกไม้จากเจ้าสาวแล้ว คิวหน้าก็ปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูลไทยแลนด์ น้องไม้ขอแต่งงานเลยค่ะ แฟนคลับรอยินดีด้วยเป็นอย่างยิ่งอีอีคิวต่อไป สวยมาก คิวต่อไปไหม ขอขอบคุณภาพฝนทิพย์ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวเดอะบางกอกอินไซด์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ